หรูหราไฮโซระดับผู้บริหารต้องคันนี้ Toyota Camry 2.0G ปี 2018 คันนี้นี่แหละ item ได้เบาะสีน้ำตาลอมส้ม รถสวยดีไซน์หรูจากค่าย Toyota ขึ้นชื่อเรื่องความดูแลง่ายไม่จุกจิก ภายในกว้างมาก ตกแต่งมาด้วยลายไม้สีน้ำตาล มาพร้อมช่วงล่างที่นิ่มนวลนั่งสบายไปอีก ที่สำคัญสภาพดีมากสวยมาก ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มสุดๆค่ะคันนี้ ออปชั่นเขามีอะไรบ้างไปดูกัน กุญแจ keyless คือรถไม่ต้องเอากุญแจออกจากกระเป๋า จะสตาร์ทรถก็แค่กดปุ่ม เครื่องเสียงรองรับ CD USB AUX แอร์แบบดิจิตอลออโต้สามารถปรับอุณหภูมิได้แยกซ้ายขวา มีม่านหลังไฟฟ้าจะใช้ก็แค่กดปุ่ม เกียร์ออโต้ 6 speed change เกียร์เองได้ และเขาก็ยังมีแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบ wireless charger ขึ้นรถมาวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลย สะดวกสบายสุดๆ บอกเลยว่าอย่างเจ๋ง พวงมาลัยแบบ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้จากตรงนี้เลย มีปุ่มควบคุมหน้าปัดไมล์และมี Cruise Control ไว้ใช้ล็อกความเร็วช่วยในการขับขี่ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ กระจกข้างพับเก็บออโต้ แค่ล็อกรถก็พับเก็บเองแล้ว และยังมี blind spot sensor แจ้งเตือนรถคันอื่นอยู่ใกล้ ช่วยได้มากเรื่องจุดอับสายตา กระจกข้างปรับไฟฟ้ากระจกออโต้ทั้ง 4 บาน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแบบ 8 ทิศทาง แถมเบาะข้างคนขับก็ยังสามารถปรับได้จากตรงนี้เลย ส่วนเบาะคนขับก็มี memory จดจำตำแหน่งถึง 2 ตำแหน่ง ใครใช้รถสลับกับแฟนบอกเลยว่าหมดปัญหาปรับที่นั่งเพราะรถเขาจำให้เราหมดแล้ว มีแอร์หลังคนนั่งหลังไม่มีทางร้อน แถมยังมีม่านบังแดดสำหรับคนนั่งหลังอีกต่างหาก อีกอย่างสำหรับคนนั่งหลัง คันนี้เขาให้ที่วางแขนที่วางแก้วน้ำมาพร้อม และยังเปิดปิดหยิบของจากท้ายรถได้จากตรงนี้เลย ไม่ต้องรอจอดรถ สะดวกสบายมาก สภาพคันนี้บอกเลยว่านางฟ้าสุดๆ เบาะหนังยังตึงกลิ่นยังหอมมาก ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เอาไปใช้กันอีกยาวๆ สวยไฮโซขนาดนี้บอกเลยว่าป้ายแดงเขาขายกันอยู่ 1,500,000 บาท แต่วันนี้ที่ Star Good Car เราขายอยู่ที่ 618,000 บาท คุ้มมากประหยัดไปได้ต้อง 900,000 บาท และยังฟรีดาวน์ได้เลยตกผ่อนเดือนละ10,000เดียวเท่านั้น มั่นใจได้รถสวยคุณภาพ Star Good Car คัดมาให้แล้วแบบเน้นๆ สวยๆ แบบนี้บอกเลยว่าหายากมาก ใครสนใจรีบทักมาด่วน